สวัสดีครับมาเจอกันอีกเช่นเคยกับการวิเคราะห์บอลประจำวันที่ 30 มิถุนายน 2566 นะครับผมกับเบนซ์นาทีบาปนะครับผมเป็นวันสุดท้ายของเดือนมิถุนาแล้วโอ้โหบอกได้เลยว่าฟินกันสุดๆเลยครับสำหรับตัวหน้าช่องค่ำคืนที่ผ่านมาไม่ทำให้ผิดหวังรวมไปถึงตัว VIP ในกลุ่มนะครับผม2ตัวชุดอัลบั้ม3โอ้โหสดชื่นกันจริงๆครับผม หวานเจี๊ยบกันเลยครับผมยินดีด้วยกับพี่ๆสมาชิกที่ตามกันไปนะครับโอ้โหสดชื่นกันจริงๆโอ้โหฟินกันไม่หยุดเลยนะครับผมวันนี้พร้อมจัดหนักจัดเต็มให้พี่ๆเหมือนเช่นเคยนะครับผมและก็นี่คือทีเด็ดที่เบนซ์นาทีบาปนะผมคัดสรรแนวทางดีๆมาให้พี่ๆทุกๆวันใครอยากได้แนวทางดีๆแบบนี้นะครับผมทางเข้าหน้าช่อง TikTok ใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าอยู่ส่วนเพจเบนซ์นาทีบาปช่อง YouTube เบนซ์นาทีบาปเบนซ์นาทีบาปปักหมุดทางเข้าไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยใต้คอมเมนต์นะครับทั้ง3ช่องทางย้ำกันอีกทีว่าสามารถเข้ากลุ่มฟรีๆไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยครับ1คู่ชูชื่นวันนี้อยู่ที่ไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับผมระหว่างเซนต์แพทริกนะครับผมเปิดบ้านพบกับ UC ดับลินเจ้าบ้านเซนต์แพทริกนะครับผมผลงานในช่วงที่ผ่านมาอาจจะดูแผ่วลงไปบ้างพอสมควรแต่ถ้าดูจากภาพรวมแล้วก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นักไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับเพราะเกมในลีก10เกมหลังสุดเป็นการชนะ7เกมเสมอ1และแพ้ไปเพียง2เกมเท่านั้นส่วนทางฝั่งทีมบ๊วยอย่าง UC ดับลินผลงานในช่วงที่ผ่านมาถือว่าอาการพวกเขาโคม่าแบบสุดๆถ้าอยู่ในห้อง ICU บอกได้เลยว่าได้ใช้เครื่องช่วยหายใจเลยนะผมแม้ว่าเกมล่าสุดพวกเขาจะเก็บ3แต้มมาได้ก็ตามทีแต่10เกมหลังสุดในลีกเป็นการชนะ1เสมอ1และแพ้ไปถึง8เกมด้วยกันกับเรทกำแพงที่เปิดมาให้เจ้าบ้านอย่างเซนต์แพทริกบังคับยิง2เมล็ดถึงจะเสมอตัวคู่นี้เบนซ์นาทีบาปให้เลือกเชียร์ไปที่เซนต์แพทริกมีแนวรุกที่ดุดันมากกว่านะผมรับรองว่าหวานเจี๊ยบลูก3ลูก4แน่นอนแล้วอย่าลืมนะผมมาเจอกันอีกเช่นเคยกับการไลฟ์สดวิเคราะห์บอลวิจารณ์บอลกับเบนซ์นาทีบาปในเวลา 19:50 น.นะผมแล้วไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ